สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ เจอกันบนYouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับ ก็ผมไม่ทำคลิปหวยไม่ได้อัพคลิปหวย เกี่ยวกับการวิเคราะห์ตัวเลขมา 4-5 วันแล้วเนาะตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นี่ ผมกลับสารคามนะครับ วันจันทร์ก็เดินทางกลับโคราชนะครับ วันอังคารวันพุธก็เมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้ทำนะครับ มาทำวันนี้วันพฤหัสนะครับ ก็คลิปแรกนะครับในรอบ 4-5 วันก็ เลขไม่ควรเล่นนะครับ เลขไม่ควรซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็เตือนไว้ก่อนนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนหรือไม่ออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์แล้วนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วกไปที่งวดที่แล้วก่อนนิดนึงนะ โอเคอยู่นะงวดที่แล้วนะครับ แต่พอมาสรุปแล้วผมโอ้โห งวดที่แล้วเนาะ หน่วยล่าง240ก็ดับจริงๆ10ล่าง3ตัวเดียวก็ดับจริงๆ มีหน่วยบนนะเนาะ7 8 9นะครับ8เด่นหน่วยล่างด้วยนะ10บนก็6 8 9ก็ดับจริงๆส่วน100บนก็5ดับบนดับ100บนจริงๆงวดที่แล้วโอเคอยู่นะ ผิดแค่หลักหน่วยล่างแค่นั้นเอง7กับ9ก็ดับนะครับแต่8ไม่ดับ แต่มันมาพลาดตรงที่ผมมาสรุปนะครับนะ มาสรุปคือเลข8มันดับหลายหลักเนาะมาสรุปรวมเลข8มันก็เลยต้องดับไปมาเด่นบนเด่นล่างเลยนะครับโอเค จบที่งวดที่แล้วนะครับมาที่งวดนี้นะมาที่งวดนี้ เลยนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ครับดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆด้วยนะครับนะเผื่อจะมี ท่านอื่นๆที่ยังไม่เห็นแนวทางแปลกๆ <laughs> มั่วๆนะครับผมเรียกว่ามั่วเลยก็ได้นะเพราะว่าผมนั่งคิดเราเองวิเคราะห์เอาเองแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับมันก็มีตรงหรือไม่ตรงกับผลหวยบ้างเป็นปกตินะครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันออกตัวไหน นะครับส่วนท่านใดยังไม่กด Subscribe ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยอันเดียวกันนั่นแหละนะครับรูปกระดิ่ง จะโผล่ขึ้นมา หลังกดติดตามนะครับให้กดรูปกระดิ่งแล้วตอบรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดด้วยนะครับ ผมจะไล่ไปทีละหน่วยเนาะเริ่มตั้งแต่หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างน่ะ ที่ไม่ควรเล่นนะครับผม มีอยู่2ตัว3นะครับ3กับ0นะครับ3กับ0นะ ส่วน10ล่างนะครับมีอยู่3ตัวนะครับก็จะมี6 7กับ0 6 7 0นะครับท่านใด ก็จดเอาแล้วกันนะครับ ผมดูเวลาที่ผมอัดคลิป3นาทีแล้วผมเกินนำเยอะเกินไป มาดูที่หน่วยบนนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับ10ล่างนะ6 7 0นะครับ6 7 0ส่วนหน่วยบนนะครับมีอยู่4ตัวด้วยกันนะครับ4ตัว1 2 3 9นะครับ1 2 3 9มาที่10บนนะครับ10บนเนี่ย มี2ตัวนะครับ3กับ4 3กับ4มาที่ร้อยบนนะครับร้อยบนนี่ก็จะเป็น มีอยู่4ตัวด้วยกันนะครับที่ไม่ควรเล่น1 2 4 6 1 2 4 6ต่อไปมาที่หลักพันนะครับอันนี้คือแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1เลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้น ผมต้องรวบรวมทุกหลักนะครับนะ หลักพันนะครับนะ มีอยู่3ตัวคือ2 3 5 2 3 5มาที่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนี่ มีอยู่2ตัว3กับ7นะครับหลักแสนมีอยู่6ตัวนะครับ มีอยู่2ตัวเช่นกันนะครับ6กับ7นะครับตาไปมองเลข6เลยบอกว่า6ตัวนะครับหลักแสน6กับ7นะครับ นะ ก็ตามนี้ครับผม ตามนี้เลย เดี๋ยวผมจะแปะ ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับไอตัวเลขเหล่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะ พิมพ์เป็นข้อความลงกล่องบรรยายใต้คลิปแล้วก็กล่องแสดงความคิดเห็นให้ด้วยนะครับเผื่อท่านใดขี้เกียจจดเนาะ โอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ ผม คือ หลังๆมาเนี่ยไม่ใช่หลังๆหรอกตั้งแต่กลับจากสารคามมาเนี่ยผม ค่อนข้างจะ อะไรล่ะเขาเรียกอะไรไม่อินไม่มีอารมณ์ในการคำนวณไม่ใช่ว่าหวยที่แล้วงวดที่แล้วหวยไม่เข้าแล้วไม่มีอารมณ์นะไม่ใช่นะครับคือ บังเอิญ กลับสารคามนะไปบ้านเกิดอำเภอที่ผมเกิดนะครับ ก็ แล้วก็เตลิดไป อำเภอนาดูนด้วย เป็นงานศพพี่ชายนะครับพี่ชายที่ทำงานด้วยกันเมื่อตอนสมัยผมเป็น หนุ่มโรงงานอยู่นะครับ ก็เผอิญแกไหลตายเนาะแล้วก็ อายุยังน้อยอยู่เลยยัง45 46อยู่เลยนะครับยังสามารถที่จะ ก่อร่างสร้างตัวได้อีกเยอะโครงการอีกเยอะแยะเลยนะครับ ก็มาไหลตายนะครับเพราะอากาศมันร้อนมันไปนอนในห้องแอร์ปกติแกไม่นอนในห้องแอร์ให้เมียนอนคนเดียว วันนั้นไปเกี่ยวหญ้ากะว่าจะกลับสารคามไปให้วัวที่สารคาม ร้อนก็ไปนอนในห้องแอร์นะครับ เมียมาเจออีกทีหนึ่ง แกไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ผมคิด กับวกไปวนมาอายุเรามันแค่นี้เอง มันสั้นมาก ผมยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับนะยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยก็เลย ชีวิตคนเรามันสั้นผมก็เลย คิดเรื่องนี้วนไปวนมาก็เลยทำให้ ไม่มี <laughs> เวลาที่จะมาทำคำนวณหวยนะครับก็เลย กว่าจะสลัดเรื่องนี้ออกจากหัวได้ก็เลย ใช้เวลานานนิดนึงโอเคครับผมเจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ